กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะพี่นะ EP ที่ 160 ค่ะพี่ 160 ของนารีพระเครื่องนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะ หรือแคปหน้าจอพี่ๆคะแคปหน้าจอและ add ไลน์มาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เลยนะคะเนี่ยแคปหน้าจออ่ะ1 2 3 capture ล้อเล่นค่ะพี่ นี่นะคะ160นะพี่นะ เริ่มกันที่รายการที่1ค่ะพี่ วันนี้น้องเนี่ยค่ะ รวมเกจิอาจารย์ค่ะ พระเหรียญนะพี่นะ หลากหลายรุ่นหลากหลายเกจิเลยค่ะพี่ น้องบอกเลยว่าวันนี้ก็อ่ะ น้องก็วันนี้น้องยืนหนึ่งอะเรื่องเหรียญอะน้องว่าเหรียญละ400บาทค่ะพี่ เหรียญละ400บาทนะพี่นะ เหรียญละ400บาทนะคะ3เหรียญ1,000บาทค่ะพี่3เหรียญ1,000บาทนะคะ โอ้โหน้องบอกเลยถ้า3เหรียญก็คือลดราคาแบบจุใจไปเลยเนาะมาเริ่มกันที่รายการที่1ค่ะพี่ รายการที่1นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะนี่นะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ไม่ใช่ ปิดตาหลวงพ่อคูณนะพี่นะ ปิดตาหลวงพ่อคูณค่ะ รายการที่1ค่ะ มาลงองค์แรกก็ผิดเลยนะพี่นะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ วัดบ้านไร่ปิดตาหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ค่ะพี่ นี่รายการที่1ค่ะ รายการต่อมาน้องไปแบบว่องไวขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ รายการต่อมาค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่นะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองรายการที่2ค่ะพี่ บอกเป็นรายการรายการนะคะพี่นะ เพราะว่าน้องจัดรายการรายการ <laughs> บอกตรงๆว่าพอถึงเวลาน้องก็ลืมไงพี่ถ้าพี่บอกเป็นรายการรายการน้องก็ยัง นั่นแหละยังจำได้อยู่นะ รายการนี้รายการที่2ค่ะ รายการต่อมาค่ะพี่ องค์นี้ค่ะพี่ หลวงพ่ออีค่ะพี่ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ เหรียญเก่าโบราณนะพี่นะ เหรียญเดิมโบราณอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ปี2473นะพี่นะ ปี2473นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่ออีค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่3ค่ะ รายการนี้รายการที่3ค่ะ นี่ หรือไม่พี่ก็ดูแบบแคปแล้วก็ดูก็ได้นะพี่นะ เพราะว่าน้องพยายามทำภาพให้นิ่งที่สุดนะพี่นะ รายการนี้รายการที่3ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่4ค่ะพี่ นี่นะพี่นะ เหรียญนี่ค่ะพี่ เหรียญอะไร เหรียญพระครู นี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะ วัดเกาะพะงังนะพี่นะ วัดเกาะพะงังนะพี่นะ นี่นะพี่นะ ที่ระลึกนะคะ พี่เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรนะพี่นะ สวยเก่าเดิมนะคะ กาไหลทองอลามอย่างนี้เลยนะพี่นะ กาไหลทองอลามอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เหรียญต่อมาค่ะพี่ เหรียญต่อมาค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกหลังเรียบนะพี่นะ รายการนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วรุ่นแรกค่ะ สวยเก่าเดิมขนาดนี้นะพี่นะ ชอบองค์นี้ถูกใจองค์นี้จัดองค์นี้นะพี่นะ รายการนี้รายการที่5ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่5ค่ะ นี่นะพี่นะ รายการต่อมารายการที่6ค่ะพี่ รายการที่6ค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่6ค่ะ นี่นะพี่ ปี2523นะพี่นะ รายการนี้รายการที่6ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่7ค่ะพี่ เหรียญกาไหลทองค่ะพี่ เหรียญกาไหลทองหลวงปู่ทิมนะพี่นะ รุ่น8รอบค่ะพี่ สร้างขึ้นเมื่อปี18ค่ะ รายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะพี่ นี่นะคะพี่นะ เหรียญต่อมานะคะ รายการที่9ค่ะ เหรียญรายการที่9ค่ะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ เหรียญสามเหลี่ยมหลวงพ่อคงค่ะพี่ รายการนี้รายการที่9ค่ะ เอ้ย รายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการนี้รายการที่8ค่ะ รายการต่อมานะคะ เหรียญรายการที่9ค่ะพี่ เหรียญรายการที่9เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เหรียญหัวโตนะพี่นะ ของหลังหลวงปู่ทิมนะพี่นะ จังหวัด ปัตตานีค่ะพี่ นี่นะพี่นะ ไม่ใช่เหรียญเลื่อนนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะ กาไหลทองค่ะ รายการนี้รายการที่9ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่10ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งกาไหลทองนะคะ วัดท่ากระบือค่ะ ปี252484ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งนะคะพี่นะ เหรียญนี้ยอดนิยมนะ มีช่วงหนึ่งที่แบบราคาแบบอัพสูงๆเลยอะนี่นะคะ รายการนี้รายการที่10ค่ะ รายการนี้รายการที่10ค่ะ นี่นะพี่นะ รายการต่อมานะคะ รายการที่11ค่ะ นี่นะคะหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เหรียญทองดำลงแดงนะพี่นะ นี่นะ หลวงปู่ทิมนะคะ รุ่น8รอบเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมรุ่น8รอบรายการที่11ค่ะ รายการที่11นะคะ นี่นะคะ รายการต่อมาค่ะ รายการที่12ค่ะ พระอาจารย์นำแก้วนะคะ พระอาจารย์นำค่ะพี่ วัดแก้วจันทร์นะพี่นะ พระอาจารย์นำแก้ว ใช่ไหม พระอาจารย์นำแก้วจันทร์นะพี่นะ วัดดอนศาลาค่ะ จังหวัดพัทลุงนะคะพี่นะ สายใต้นะพี่นะ วันนี้พระสายใต้น้องมีอยู่3องค์อะ นี่นะพี่นะ เหรียญนี้นะพี่นะ รายการที่12ค่ะ รายการที่12ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่13ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่13ค่ะ หลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่นค่ะ รายการนี้รายการที่13ค่ะ รายการนี้รายการที่13ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่14ค่ะ แม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ แม่ชีบุญเรือนเติมบุญโตนะพี่นะ นี่นะคะ หลังเป็นหลังยันอย่างนี้เลยนะคะพี่ รายการนี้รายการที่14ค่ะ รายการนี้รายการที่14ค่ะ รายการต่อมานะคะ รายการที่15ค่ะ นี่นะคะพี่เหรียญกลมนะพี่นะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพลีนะพี่นะ ปี12ค่ะ รายการนี้รายการที่14 15ค่ะ รายการนี้รายการที่15ค่ะ นี่นะคะพี่ รายการต่อมานะคะ นี่เห็นไหมเขียนจานด้วยพี่ เห็นไหมจานชัดเนาะ รายการต่อมานะคะ รายการที่16ค่ะ รายการที่16ค่ะ นี่นะพี่นะ หลวงปู่สุขนะปะใช่ไหม ใช่ไหม นี่นะคะพี่ ปีมะโรง น้องไม่รู้พศอ่ะ แล้วน้องก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านไหนอ่ะ ปี2467นะพี่นะ อ่ะ รายการนี้รายการที่17ค่ะ 16ค่ะพี่ รายการนี้รายการที่16ค่ะ เหรียญอะไรอ่ะ เหรียญเสมาของท่านไหนอ่ะ หลวงปู่สุขเหรอ ใช่ไหม หลวงปู่สุขวัดปากคลองเหรอ ไม่มั่นใจนะพี่นะ ถ้ารู้ ถ้าชอบองค์นี้ก็จัดองค์นี้นะคะพี่นะ รายการที่16ค่ะ รายการที่16ค่ะพี่นะ น้องจะพูดไม่เยอะนะวันนี้นะน้องไม่มีเสียงอะ รายการต่อมานะคะรายการที่17ค่ะพี่หลวงพ่อท่านขายค่ะพี่นี่นะคะเสือแดนใต้ค่ะพี่เรียกถูกไหมเขาเรียกว่าอะไรอะสิงห์ อะไรสายใต้อะเขาเรียกว่าอะไรอะรายการที่17ค่ะ นี่นะพี่นะ หลวงพ่อคล้ายค่ะรุ่นแรกนะพี่นะ หลวงพ่อท่านคล้ายค่ะใช่เขาเรียกว่าท่านคล้ายหลวงพ่อท่านคล้ายค่ะ วัดสวนขันค่ะพี่ ทำไมน้องรู้เพราะว่าที่บ้านน้องแม่เขามีองค์หนึ่งที่แบบแม่ไม่ให้หนู <laughs> รายการนี้นะพี่นะรายการที่17ค่ะพี่ มันมีองค์หนึ่งของแม่หนูแม่หนูไม่ให้หนูเห็นเลย <laughs> รายการที่17ค่ะ รายการต่อมานะคะรายการที่18ค่ะพูดแล้วก็ขำเลย นี่นะพี่นะเป็นปี38ค่ะหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงพ่อโสธรค่ะพี่หลังเป็นตาตำรวจ80ปีเนาะ รายการนี้รายการที่18ค่ะ <laughs> รายการที่18นะคะพี่ นี่นะด้านหลังนี่ด้านหน้าค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่19ค่ะพี่ นี่นะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อวลานะพี่นะปี47นะคะพี่นะปี57 47 47ค่ะพี่ นี่นะพี่นะ2547ค่ะ หลวงพ่อวลา รายการนี้รายการที่19นะพี่นะเป็นแบบ คุดเลยอะคุดแบบดูดิ ละเอียดแน่นมากอะ ข้างบนคุดนี่มีพระพุทธเจ้าด้วยเนาะมีเป็นพระพุทธรูปเนาะ นี่นะพี่นะรายการนี้รายการที่19ค่ะ ท่านวลาหลวงพ่อพระอาจารย์วลานะพี่นะ นี่นะคะรายการนี้รายการที่19ค่ะรายการต่อมานะคะรายการที่20ค่ะพี่ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์ วัดดอนศาลานะพี่นะ นี่นะปี19นะคะพี่นะ พระอาจารย์นำค่ะ รายการนี้รายการที่20ค่ะ รายการนี้รายการที่20ค่ะ รายการนี้รายการที่20นะคะ เหมือนกันเลย แค่แบบ รายเดือนมันมีเงากว่าเนาะรายการที่20ค่ะ รายการต่อมานะคะรายการที่21ค่ะ หลวงพ่อ อะไรอะ หลวงพ่อโบย วัดมะนาวพี่ รายการนี้รายการที่21ค่ะ รายการนี้รายการที่21นะคะพี่ นี่นะสร้างขึ้นเมื่อปี08ค่ะ2508นะคะ นี่ รายการที่21ค่ะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะพี่นะ แอด ID ไลน์น้องมาเลยแล้วขอรูปภาพเพิ่มเติมเนาะ รายการนี้รายการที่22ค่ะ รายการนี้รายการที่22ค่ะพระพุทธชินราชนะคะหลังเป็นสมเด็จร.9ทั้ง5พระองค์นะ นี่รายการที่22ค่ะ นี่นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจัดองค์นั้นนะพี่นะอย่ารีรอค่ะพี่ รายการต่อมารายการที่23ค่ะ รายการที่23นะคะ รายการนี้รายการที่23ค่ะ หลวงพ่อแดงปี03ค่ะ นี่นะคะพี่ หลวงพ่อแดงปี03ค่ะ นี่นะ รอยตัดรอยงารอยเชื่อมเก่านะพี่นะ รายการนี้นะคะรายการที่23ค่ะรายการต่อมารายการที่24ค่ะ เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะพี่นะ นี่นะคะ น้องให้ดูเนื้อหาเลยนะคะพี่สวยเก่าเดิมค่ะพี่ สวยเก่าเดิมทุกรายการค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่24ค่ะ นี่นะคะ รายการต่อมารายการที่25ค่ะ หลวงปู่สุขค่ะ อันนี้แม่นค่ะพี่ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่นะ รายการนี้รายการที่25ค่ะ รายการนี้รายการที่25ค่ะ รายการต่อมารายการที่26ค่ะ องค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะรายการที่26ค่ะ นี่นะคะรายการที่26ค่ะ รายการต่อมารายการที่27ค่ะ แม่ชีบุญเรือนเติมบุญโตนะพี่นะโตบุญเติมพี่ รายการนี้กาไหลทองนะพี่นะ รายการที่27ค่ะ รายการที่27นะคะ รายการต่อมารายการที่28ค่ะ หลวงพ่อแก้วนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อแก้วกาไหลทองค่ะ ปี119นี่นะพี่นะกาไหลทองสวยเดิมอย่างนี้เลยนะ สวยเก่าเดิมค่ะพี่รายการนี้รายการที่8ค่ะ นี่นะพี่นะ รายการต่อมารายการที่9ค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะเอ้ยพระหลวงพ่อพระพุทธชินราชค่ะ รายการที่29ค่ะ ด้านหลังนะพี่นะ เป็นร5พี่นะ เอ้ย เป็น9พระบาทสมเด็จ9รัชกาลนะ รายการที่9ค่ะ นี่นะคะพี่ รายการสุดท้ายค่ะ รายการที่30ค่ะพี่ หลวงปู่ หลวงพ่อคงค่ะพี่ หลวงพ่อคงค่ะ รายการที่30ค่ะ นี่นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจัดองค์นั้นเลยนะพี่นะ อย่ารีรอค่ะ <laughs> ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนจัดองค์นั้นนะคะพี่ นี่นะคะ รายการที่30รายการสุดท้ายของวันนะคะ สนใจติดต่อน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะ แคป ID Line ได้เลยนะพี่นะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 60638824958 นะคะ วันนี้ EP ที่160 นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ